ดีเพื่อนๆพี่ๆบ้านบอลวีอาร์ทุกท่านกันด้วยนะครับก็เจอกันแบบนี้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันละคู่หน้าช่องนะครับผลงานของเราเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับวางไว้กันที่เวสต์แฮมขออภัยเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามกันจริงๆนะครับมองว่าเวสต์แฮมแพ้ไม่ขาดจบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ ห้าศูนย์ นะครับขออภัยจริงๆผมไม่น่าไปลองของกับพี่ๆที่หนึ่งของเซิร์ฟเขาเลยนะครับก็วันนี้จัดงานแก้ให้แบบทบต้นทบดอกครับทั้งในชมรมทั้งทางด้านของหน้าช่องครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากรับแนวทางที่ไม่มีให้ในโลกออนไลน์บอลนอกกระแสตัว วี พี ตัวเน้นตัวมั่นใจหรือชุดโครงการอัลบั้มสามอัลบั้มสี่สวยๆนะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันไปได้ที่ แอท วี เอ อาร์ แปดเก้า ครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับ member ใหม่โปรโมชั่นตอนนี้เข้าร่วมครอบครัวคอบอลตอนนี้รับเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้ไปใส่ฟรีๆกันได้เลยนะครับวันนี้เองครับศึกฟุตบอลที่เราจะพากันไปโฟกัสเนี่ยอยู่ที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนัดสุดท้ายของหน้าปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับคู่นี้ head to head เจอกันมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับเล่นบ้านแมนยูแมนยูเอาชนะไปกลับไปเล่นบ้านนิวนิวก็เอาชนะได้เหมือนกันครับและวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจเลยนั่นคือฟอร์มครับแมนยูไนเต็ดสามเกมหลังแพ้มาสามเกมรวดแล้วครับเรียกได้ว่าเจอมรสุมหนักเลยครับและเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งแพ้วูฟไปสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนนิวคาสเซิลชนะมาสี่เกมติดๆครับเกมล่าสุดถล่มวิลล่าไปได้ สามศูนย์ ความมั่นใจนี่เรียกได้ว่าคนละอย่างกันเลยนะครับรวมไปถึงนักเตะวันนี้ครับความพร้อมตัวผู้เล่นครับเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดครับวันนี้ลูกทีมของรูเบนอาโมริมเนี่ยเจอปัญหาหลักเลยนะครับนั่นคือจะขาดมานูเอลอูกาเต้แล้วก็บูโน่แฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนนะครับส่วนลุคชอวิกตอร์ลินเลิฟแล้วก็เมสันเมาส์ยังเป็นตัวเจ็บหน้าเดิมอยู่นะครับไม่พร้อมลงทำการแข่งขันกันทั้งห้าคนเลยวันนี้นะครับตัวเล่นคร่าวๆครับอาโมริมน่าจะจัดทัพมาได้หน้าตาประมาณนี้ครับผู้รักษาประตูวันนี้น่าจะใช้เป็นอองเดโอนาน่าครับกองหลังสามคนวันนี้มีเลนนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลิซานโดมาติเนสส่วนวิงแบ็กสองฝั่งเป็นนูแซมมัสราอุยแล้วก็เดียโก้ดาโลครับตรงกลางไม่มีอูกาเต้ไม่มีบูโน่น่าจะใช้เป็นคอปปี้ไมนูยืนคู่กับคริสเตียนอีลิกเซนครับแล้วก็ตัวรุกวันนี้มาคัสแรดฟอร์ดอามัดเดียโลแล้วก็ลาสมุดฮอยลุนครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับวันนี้ลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจะขาดตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างนิกโป๊ปสเวนบอตแมนเอมิลคาร์จามาลรัสเซลแล้วก็คารัมวิลสันครับส่วนตัวที่พร้อมในวันนี้ก็ผู้รักษาประตูไม่มีนิกโป๊ปน่าจะใช้เป็นมาตินดูบัฟกาแผงแบ็กโฟวันนี้มีวาเลติโนริฟาเมนโตฟาเบียนแชร์แดนเบิร์นแล้วก็ลูอิสฮอลตรงกลางวันนี้น่าจะใช้เป็นซานโดโตนาลีจับคู่กับบูโน่กิมาไลแล้วก็โจริงตันส่วนตัวรุกครับวันนี้จะขอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนอยู่กันพร้อมทั้งหมดเลยนะครับคู่นี้เองครับมุมมองในวันนี้ครับเอาราคาก่อนเลยนะครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาเป็นบอลสามหน้าครับเสมอไหนเสมอกันฝั่งไหนชนะฝั่งนั้นได้เฮครับแต่ถ้ามองกันด้วยราคาแบบนี้แล้วครับต้องพูดตรงๆเลยว่าวันนี้นิวคาสเซิลดูดีกว่าเยอะ มากๆครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับชนะมาสี่เกมติดแล้วฟอร์มกำลังมั่นใจนักเตะกำลังร้อนแรงเลยครับและแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยมันเจอปัญหาหลักตรงที่ว่าสองนักเตะรายหลักอย่างมานูเอลอูกาเต้แล้วก็บรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ครับรวมไปถึงมรสุมในทีมระบบการเล่นอาจจะยังดูไม่เข้าขากันมากครับวันนี้ถ้าอยู่นิวนะครับอย่างดีคือสามแต้มอย่างแย่ที่สุดเนี่ยคือแค่เสมอยกเจ้าไปครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าแฮนดิแคปเสมอไหนเสมอกันมองที่นิวคาสเซิลวันนี้น่าจะมีสามแต้มครับ